ในบรรดารถญี่ปุ่นยุค 90 มันมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นเหมือนตัว secret ครับ เป็นอีกรุ่นที่เกือบลืมไปแล้วว่ามี และถ้าวัดกันในรุ่นเครื่อง 2000 มันไม่เป็นรองใครแน่นอน ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Mitsubishi FTO ชื่อ FTO ปรากฏครั้งแรกในรุ่น Galant ซึ่งในขณะนั้นเป็นรถคันเล็ก 2 ประตูขับเคลื่อนล้อหลัง โดยที่มันจะออกมาในยุคเดียวกันกับ Galant GTO นั่นเองครับ เป็นเหมือนคู่ดูโอ ในส่วนของชื่อนั้น GTO จะย่อมาจาก Gran Turismo Omologato Gran Turismo ในที่นี้หมายถึงรถประเภทที่ขับทางไกลได้ดี มีสมรรถนะสูง ส่วน Omologato หมายถึงการรับรองหรือ Homologation นั่นแหละครับ ถ้าใช้กับรถยนต์ก็หมายถึงผ่านกติกาสามารถเข้าแข่งขันได้ ทีนี้ FTO เขาบอกว่ามาจาก Fresco Turismo Omologato ซึ่งคำว่า Fresco แปลว่าสดใหม่ แต่ไม่อยากจะมีคนใช้คำนี้กับ Turismo เท่าไหร่ครับ ไม่รู้จริงๆว่าหมายความว่ายังไง แต่พอเรียกย่อก็เท่ดีครับ ทั้งสองชื่อนี้ถูกเอากลับมาใช้อีกครั้งในยุค 90 นั่นก็คือ Mitsubishi GTO ในปี 1990 และ FTO ตามมาในปี 1994 ครับ โดยมันเป็นเหมือนน้องน้อยของ GTO ที่คันเล็กกว่า โดยรอบนี้เขาบอกว่า FTO ย่อมาจาก Fresh Touring Origination ทาง Mitsubishi เลือกสร้างให้มันเป็นรถสปอร์ต 2 ประตูขับเคลื่อนล้อหน้า มิติตัวถังด้านในความยาวของมันจะอยู่ที่ 4,365 มิลลิเมตร และกว้าง 1,735 มิลลิเมตร กับความสูง 1,300 มิลลิเมตรถ้วนครับ โดยที่น้ำหนักของมันจะอยู่ที่ 1,100 ถึง 1,210 กิโลกรัม แล้วแต่ว่าเป็นรุ่นไหน เครื่องอะไร ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ multi-link เครื่องยนต์ที่ใช้ก็จะมีตั้งแต่รหัส 4G93 ซึ่งเป็นเครื่อง 4 สูบแถวเรียงแคมเดี่ยว 16 วาล์วขนาด 1.8 ลิตร กำลัง 123 แรงม้า เครื่องตัวนี้จะอยู่ในรุ่น GS ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นครับ ขยับขึ้นมาก็คือรุ่น GR รุ่นนี้จะใช้เครื่อง 6A12 เป็นเครื่อง V6 แคมคู่ 24 วาล์วขนาด 2 ลิตร 168 แรงม้า และรุ่นสูงสุดคือ GP และ GPX จะมากับ 6A12 เหมือนกันครับ แต่เป็นแบบที่มี MIVEC ทำให้มีกำลังสูงสุดที่ 198 แรงม้าเลยครับ MIVEC ในยุคแรกจะบอกว่ามันเหมือน VTEC ก็ไม่น่าจะผิดอะไรครับ เพราะการทำงานของมันก็คือการใช้แคม 2 โปรไฟล์ และใช้วิธีการล็อกแคมเหมือนกัน ในรอบต่ำก็จะใช้แคมลูกเล็ก และในรอบสูงก็ล็อกขากระเดื่องให้เตะกับแคมลูกใหญ่ อันนี้คือแบบยุคแรกนะครับ ส่วนในยุคต่อมาจะเปลี่ยนไปใช้สวิงแคมที่เป็นขาอีกตัวสามารถขยับได้ทำให้จุดสัมผัสของ rocker arm กับแคมมันจะเปลี่ยน และจะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันนั่นก็คือเพิ่มระยะเปิดวาล์ว ต่อมาหลังจากตระกูล 4B เป็นต้นไป ไมเวกก็จะกลายเป็นแคมบิดแปรผันแทน คือบิดที่เฟืองแคมเพื่อหน่วงเวลาเปิดปิดวาล์วแทนครับ ไม่ได้เพิ่มระยะการยก แต่เพิ่มระยะเวลาแทน ซึ่งใน FTO จะเป็นแบบยุคแรก และมันนี่แหละเป็นรถรุ่นแรก ๆ เลยที่มากับไมเวก อีกจุดที่น่าสนใจก็คือ FTO ในรุ่นเกียร์ออโต้จะมีระบบ Invec 2 มันคือเกียร์อัตโนมัติแบบตบขึ้นตบลงได้นั่นเองครับ หรือ Tiptronic นั่นเอง ที่เจ๋งก็คือเกียร์สามารถเรียนรู้สไตล์การขับของเจ้าของได้ทำให้เปลี่ยนได้นุ่มนวลขึ้นหลังจากผ่านการใช้งาน ถือว่าล้ำใช้ได้เลยครับสำหรับรถจากปี 1994 มาพูดถึงตัวพิเศษกันบ้างครับ นั่นก็คือ GPX Limited Edition รุ่นนี้เกิดขึ้นจากเหตุที่ FTO ได้รับรางวัล Car of the Year Japan มันเลยมีชื่อเล่นว่า COTY โดยการอัปเกรดก็คือเฟืองท้ายที่ได้ LSD มาจากโรงงาน มีอยู่ด้วยกัน 207 คัน คู่แข่งของมันในยุคนั้น ถ้าเทียบกันในพิกัด 2 ลิตรแบบ NA FTO มันก็จะวิ่งหัวหัวเลยครับ เพราะด้วยความที่มันน้ำหนักเบาและกำลังเยอะ ปี 1997 มันจะได้รับการปรับปรุงหน้าตาใหม่ จุดสังเกตคือกันชนหน้าไม่เหมือนเดิม การแบ่งรุ่นยังตามเดิมครับ แต่มีการเพิ่ม GX Sport กับ GP Version R ตัวนี้จะได้รับการอัปเกรดตั้งแต่กันโคลงหน้าจาก 17 มิลลิเมตรเป็น 20 และหลังจาก 18 มิลลิเมตรเป็น 20 มิลลิเมตรด้วย และเฟืองท้ายเต้นจากเดิมเป็นแบบวิสกัสก็เปลี่ยนเป็นแบบทอเส้นฮะแน่ งงอะสิ มาวิสกงวิสกัสทอส่งทอเส้นอะไร มันคืออาหารแมวหรือเปล่า หรือจะมาทอผ้า ถ้าไม่อยากงงให้ย้อนไปดูรถซิ่งวิทยาคาบที่ 42 คาบนี้คนขาดเรียนเยอะซะด้วยหดหู่ว่ะ
แต่โคตรหดหู่เลยว่ะ
อ้าว กลับมาต่อกันที่ FTO เวอร์ชัน R ด้านความสวยงามจะมีหางหลังปรับใหม่ ส่วนภายในจะมากับเบาะสีน้ำเงิน และพวงมาลัยโมโมอายาเซ สมัยนั้นคู่ชกของมันคือ DC2 เลยครับ และ 2 ตัวนี้จะมีรุ่นอัปเกรดเพิ่มไปอีกขั้นคือ Aero Series อีกตัวที่เจ๋งแจ๋วไม่แพ้กันคือนากายะจูน มันคือแพ็กเกจแต่งเต็มระบบของ FTO ที่ได้ทั้งหน้าตาและการใช้งาน ที่เป็นชื่อนากายะจูนนั่นก็เพราะอากิฮิโกะนากายะเป็นหนึ่งในนักขับของมิตซูที่มีชื่อเสียง และเขาใช้ FTO แข่งใน JGTC ครับ ลงแข่งในรุ่น GT 300 ก็เลยมีการออกรุ่นพิเศษแบบนี้ FTO คันนี้เพื่อนๆที่เล่นแกนทูริสโมน่าจะเคยเห็นกันมาบ้าง ซึ่งในสนามเนี่ยกำลังของมันมีมากถึง 378 แรงม้า และความเร็วสูงสุดจะไปได้ถึง 313 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ซึ่งการสร้างรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวกันของยอดฝีมือ นั่นคือโครงสร้างและ service กับจัดการทีมจะรับผิดชอบโดย Nova Engineering เครื่องยนต์ประกอบและจูนโดย HKS ยางจากโตโย ซึ่งตอนนั้นมีการทำซีรีส์ยางชื่อ Tampio ครับ ส่วนแทวอนนี่เราไม่รู้เขาคือสินค้าอะไรเหมือนกัน แต่เวลาพูดถึงรถคันนี้ก็จะเรียกกันด้วยชื่อแทวอนแทมปิโอ FTO เจ้ารถคันนี้จะวิ่งได้สูสีกับ FD3S ของ RE อเมมิยะเลยครับ และในรุ่น FF ด้วยกัน เป็นรองแค่ซิลิก้าเท่านั้น อีกตัวที่ถึงจะไม่ได้ทำขายแต่ก็อยากจะพูดถึงนั่นก็คือ FTO EV ซึ่งเป็นรถต้นแบบของ FTO ที่ใช้ไฟฟ้าทำขึ้นในปี 1999 ครับ และมันเป็น EV คันแรกที่วิ่งได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตรภายใน 24 ชั่วโมง ทำลายสถิติโลกจนได้การรับรองจาก Guinness World Record FTO นับได้ว่าเป็นโมเดลที่มีอายุในตลาดสั้นมากๆ นอกจากเรื่องของยอดขายที่ช่วงท้ายเริ่มลดลง มันยังมีเรื่องของกฎหมายด้านความปลอดภัยที่กำลังจะปรับใหม่ ว่าด้วยเรื่องของการชนจากด้านข้างรถ ทางมิตซูบิชิจึงยุติการผลิตและจัดจำหน่าย FTO ในปี 2000 รวมแล้วนับจากเปิดตัวในปี 1994 จนถึงปี 2000 มันขายไปได้ 36,805 คัน โดยปีที่ทำได้ดีที่สุดคือปี 1995 ที่ทำได้ 19,629 คัน โดยในปีนั้นยอดขายมาจาก GPX รุ่นเดียวถึง 8,505 คันเลยครับ ผลปรากฏว่าในเมืองนอกมันกลายเป็นรถเกรยอดฮิต เช่นในอังกฤษมีการนำเข้าแบบไม่ผ่าน dealer จนในที่สุด dealer ต้องยอมเอาเข้ามาเองครับ ในแถบบ้านเราอย่างสิงคโปร์ มาเลฮ่องกงก็มีให้เห็น หรือในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ จุดร่วมที่ประเทศเหล่านี้เอามาใช้ก็เพราะมันถูกผลิตในญี่ปุ่นเท่านั้น มีแค่พวงมาลัยขวา ประเทศที่จะเอาไปใช้ก็เลยเป็นประเทศขับชิดซ้ายนั่นเองครับ ถึงจะไม่ได้เด่นหรือดัง แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในหนังถึง 2 เรื่องครับ นั่นก็คือในเรื่องเร็วฟ้าผ่า เราจะได้เห็น FTO วิ่งกับ R32 และในใหญ่ฟัดโลก 2 อาเฉินแกเล่นขับขึ้นเรือยอชต์แบบไม่ต้องจอดเรือ ไม่รู้ใครทำก่อน <laughs> ระหว่างเรื่องนี้หรือฟาสแต่ผมมองว่าเรื่องนี้น่าจะทำก่อนนะ ในโลกของรถซิ่งมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นที่สุด แต่รับรองเลยว่าไม่เหมือนใครเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไงกับรถรุ่นนี้ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย